เจอคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เขาบอกว่าเพิ่งเปิดเมื่อเดือนกุมภาปีนี้นี่เองนะคะ กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะคะ เข้ามานะคะ ที่จอดรถเขาค่อนข้างกว้างนะคะ มีที่จอดรถเยอะนะ แต่ว่ารถเต็มทุกช่องเลยนะ นี่ป้ายร้านของเขา Take a Breath นะคะ Take a Breath Cafe นะคะ feel feel คล้ายเขาใหญ่เลยนะ นี่ขอสักภาพ เราเดินเข้ามาตรงโซนนี้นะคะ ตัวร้านเขามีทั้งหมด สาม โซนนะคะ ซ้ายมือของเราเป็น เป็นคล้ายๆที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ เป็นโซนรับประทานอาหาร ส่วนขวามือน่าจะเป็นครัว อ่า เป็นส่วนของครัวนะคะ การตกแต่งนะคะ ก็เป็นรูปโค้งนะคะ ก็ให้แสงและเงาค่อนข้างสวยนะคะ เป็นทรงแหลมนะคะ ตัวคาเฟ่ก็แปลกตาดีนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ที่เราเข้าไปสั่งน้ำนี่นะคะ แต่คนเยอะมากนะ คนเยอะมาก คนรอคิวด้านซ้ายก็เยอะมากนะคะ เราพาเดินมาโซนด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นหอคอยนะคะ เป็นสามารถขึ้นไปชมวิวมุมสูงได้นะคะ แต่เราไม่ได้ขึ้นนะ ร้อนนะคะช่วงนี้ นี่เดี๋ยวเราพาเดินชมให้ทั่วร้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาสั่งน้ำของเขาเนี่ยนะคะ คนรอรับประทานอาหาร รอคิวนะ รอคิว เป็นร้านเปิดใหม่นะ คนมาค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ วันอาทิตย์ อันนี้ขวามือเราเป็นโซนสั่งน้ำนะคะ นี่เราเดินจากโซนคาเฟ่มาตรงบริเวณสวนด้านหลัง ตรงโซนนี้นะคะ ก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหาร ทำเป็นห้องกระจกนะคะ ก็นับว่าเป็นคาเฟ่ที่แปลกตานะคะ อยู่ในย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ เรามานะคะ เราใช้เส้นทางมาจากถนนเพชรเกษมเข้ามาทางตลาดบางแคนะคะ มาทางเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่ง ขับมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงซอยบางเชือกหนังนะคะ ชื่อซอยเขา อยู่เลยซอยบางเชือกหนังเจ็ดนะคะ มานิดเดียวนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือ ก็โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ Take a Breath cafe ซึ่งเป็นร้านกาแฟกึ่งร้านอาหารนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ